วัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะต่ายพาทุกคนมาพรวนดินนะคะต่ายก็ใส่ปุ๋ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูปุ๋ยคอกนะคะอ่ะเดี๋ยวกล้องมาทางนี้เลยค่ะพ่อกรวันนี้ให้พ่อกรถ่ายให้นะคะ ปุ๋ยคอกต่ายใส่เพิ่มค่ะ เป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วเรียบร้อยนะคะต่ายก็มาพรวนคลุกคลุกกับปุ๋ยนะคะเอ้ยกับดินนะคะ อันนี้คือเป็นปุ๋ยคอกที่เราหมักแล้วนะ เราก็เอามาใส่เพิ่มแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้เห็นมุมกว้างนะคะพ่อกรนี่ เป็นปุ๋ยที่หมักแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้เลยนะ ต่ายจะปลูกบวบนะคะ แปลงนี้ แต่ว่าตอนนี้เราก็มาเพิ่มปุ๋ยหมัก มาคลุกดินพรวนดินกันก่อนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยดินตรงนี้ต่ายก็ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นไปแล้วรอบนึงนะคะ ก็เป็นปุ๋ยคอกนี่แหละค่ะ แต่ทีนี้พอเราจะปลูกเนี่ย ต่ายก็มาเพิ่มปุ๋ยคอกหมักอีกทีหนึ่งนะคะ ในค้างผักนี้ต่ายก็จะเตรียมดินไว้ เพื่อที่จะปลูกต้นบวบค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ปรุงแบบง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ปุ๋ยที่ผ่านการหมักแล้ว มันเป็นก้อนเราก็จะบี้ง่ายแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนนี่ อย่างนี้เลย เพื่อนๆที่เพิ่งปลูกพืชปลูกผักใหม่ๆ ยังไม่ชินก็ใส่ถุงมือกันก่อนนะคะ ส่วนต่ายก็ชินไปแล้วค่ะทุกคน มีแฟนๆในช่อง YouTube ใจดีนะคะ เขาบอกว่าไม่ใส่ถุงมือนะคะ ระวังเล็บดำ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสกปรกเนาะ เดี๋ยวต่ายเองก็ต้องขอขอบคุณในความหวังดีนะคะ ต่ายจะล้างมือให้สะอาดอยู่แล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ปุ๋ยคอกชุดนี้ที่เราหมักนะคะ ก็เป็นปุ๋ยคอกที่มีส่วนผสมของฟางด้วยนะคะ คือขี้วัวที่เอามาเนี่ย มันมีฟางติดมาอยู่แล้วค่ะ ดีเลยนะคะ ดินจะได้ร่วนค่ะคลุกดินนะคะ เตรียมปลูกบวบค่ะช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะคะทุกคน เพื่อนๆปลูกพืชผักชนิดไหน คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ใส่ใส่เป็นกองใหญ่ไปเลย ก็กระจายเอา แล้วก็คลุกให้เข้ากัน นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ง่ายมากนะคะ ที่ต่ายเตรียมนะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเมล็ดบวบมาโรยค่ะ เอาละค่ะ นี่ค่ะ คือเมล็ดผักนะคะ เมล็ดบวบค่ะ ของสอนแดงนะคะ ก็จะมีพันธุ์เฮอร์คิวลิสกับพันธุ์โรมันค่ะ ต่ายก็จะเลือกเอาเฮอร์คิวลิสอย่างละ เอ่อ เฮอร์คิวลิสหนึ่งโรมันหนึ่งนะคะ อย่างละหนึ่งค่ะ เราก็มาปลูกกันนะคะ เมล็ดบวบ แกะออกมาเลย เขาเป็นเมล็ดแบบเคลือบนะคะ เมล็ดเขาก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็หยอดลงไป แล้วก็กลบง่ายๆเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งเลย จุ่มเมล็ดลงไปให้มีความลึกอยู่ประมาณหนึ่งเซนนะคะ หนึ่งถึงสองเซนได้เลยนะทุกคน อย่าตื้นจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเมล็ดเขาจะไม่ติดกับดินค่ะ อ่า หมดแล้วห่อหนึ่งต่อไปเราใช้โรมันต่อ เมล็ดบวบโรมันก็จะเป็นสีฟ้าๆเหมือนกันนะคะ เขาเคลือบมาเรียบร้อย เมล็ดเคลือบเนี่ยดีนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นการคัดเมล็ดมาแล้วนะคะ คือเมล็ดไม่อ่อนแอง่ายอ่ะ เขาเคลือบสารมาเรียบร้อยแล้ว แต่ก็จะหยอดกระจายกระจายกัน พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ทั้งแปลงใช้ไปประมาณสองซองค่ะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำได้เลยค่ะ หลังจาก หลังจากนั้นเราก็รดน้ำนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการปลูกบวบในวันนี้ อ่ะเดี๋ยวให้พ่อกรถ่ายการรดน้ำ ทั้งแปลงก่อนนะคะ
พอใช่ไหมก่อนพอแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ วันนี้แม่ก็รดน้ำให้เราเสร็จแล้วค่ะ ช่วยกันเป็นทีมเลยนะคะ ต่ายปลูกพ่อกรถ่ายนะคะ ส่วนแม่รดน้ำค่ะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวถ้าต้นกล้าเขางอกออกมานะคะต่ายก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เวลานี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ นี่ทางนี้นะคะ ต้นมะเขือเทศนะคะ ต้นกล้ามะเขือเทศต่ายได้ย้ายปลูกแล้วนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเขาโตขึ้นก็จะอัปเดตให้ดูเช่นกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ